สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชีวิตติดดิน Freedom Life นะครับ วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ เรามาอยู่กับเสี่ยเก่งอีกแล้วนะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าของช่อง YouTube และก็เจ้าของแดงอินโดโอ้โหถือว่าอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้เนาะพี่เก่งเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะยั่วน้ำลายฮะใครอยากได้ลูกสวยๆนะลูกวากิวนะครับ มามานะครับ
ตอนนี้ติดจองหมดแล้ว
จองหมดแล้วเป็นไง
ครับติดจองหมดตอนนี้ ติดจองหมดแล้วครับ ตอนนี้ครับ
อย่างที่บอกนะครับ
ก็เหลือเหลือ ตอนนี้ก็มีคิวที่จะจองอีกเยอะครับ แต่ผมยังไม่ได้รับจองเพราะหน่อเราจะเปิดจองเฉพาะตอนที่มันแทงหน่อขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ครับผม
หน่อใต้ดินเรายังไม่รับตอนนี้ครับ
นี่นะครับ เรามาดูเลยว่า นี่จ่ายลูกสุดยอดนะครับผม นี่นะครับละเอียดยิบนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็คงรออีกหน่อยนะครับเพราะว่าข้างล่างนี้มีอีกเพียบใช่ไหมครับพี่เก่ง
รออีกหน่อยนะครับ ครับมีอีกเยอะครับ แล้วก็รอลุ้นนี่ครับ
ก็
สายมีมีแล้วมีจองแบบราคาย่อมเยาก็มีครับ
ราคามินิเรามีมีทุกราคานะครับ
ราคาก็มีมีทุกราคาครับ
เดี๋ยวก่อนผมแต่ผมชอบใจต้นนี้มาก
นี่ตัวนี้เขียวสวยครับ ตัวนี้ ราคาเบาๆครับเอาไปลุ้นเอานะครับ
อ่า
เป็นลูกเกิดมาจาก เป็นลูกเกิดมาจากแม่แดง
แม่แดง
แล้วกลายเป็นต้นเขียว
กลายเป็นต้นเขียว
ครับ ครับ แล้วแต่โอกาสที่จะกลับ
บอกบอก บอกลูกบอกลูกได้ไหมว่า
สาย
ราคามินิเท่าไหร่
ต้นนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกินสองหมื่นบาท
ไม่เกินสองหมื่นบาทนะครับ
ครับต้นนี้ครับหน่อละสองหมื่นเอาไปลุ้นเอา
ก็คือ เอาไปลุ้นเอานะครับ ก็
ครับ
นะครับนี่นะครับมินิจริง ๆ นะครับ ราคานี้ก็
ชำรากเดินให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผมออกจากนี่นะ ผมจะให้ดูดูใบนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าแลกเกอร์ใช่ไหมครับ
สวยสวย แลกเกอร์เหมือนแลกเกอร์เขียวเลยสวยสวยครับ
แลกเกอร์เขียวนะครับผมโอ้นี่นะครับถ้าใครที่งบน้อยสายลุ้นนะครับ ที่นี่ก็มีมีแน่นอนนะครับ ก็เอาไปลุ้นเอานะครับ
ลุ้นเผื่อเป็นแดงได้ครับตัวนี้
ใช่ครับเผื่อเป็นเด็ก
เพราะก็มีลูกออกมาเป็นแดงก็มี
ครับผม
ครับ แดงลายๆอะไรนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆมรกตสยามอะไรนะครับเขาจะเรียกกันนะครับ
อื ม นี่นะครับ
ก็สวยครับ สวยสวย
นี่นะครับ ก็สนใจก็ทักทายมาได้นะครับที่ Facebook
ครับ ล้อตะเก่งธรรมศาสตร์ของหลวง
นี่นะครับผม
หรือว่าอ่าเป็นกลุ่มครับ เป็นกลุ่มก็มีครับ
อ่ะฝากกลุ่มเลยแล้วกัน
ฝากกลุ่มเป็นล้อไอสวนตะเก่งครับ
by วากิว A
บายวาคิวเอครับ
นี่นะครับ
กล้วยด่างครับกล้วยด่างนะกล้วยด่างนะเพราะนั้นกล้วยด่างแดงอินโด
ครับผม
บายวาคิวเอ
อ่าฉะนั้นแล้วครับ
ครับครับ
อ่า ถ้าเข้ามากลุ่มเราแล้ว ก็เหมือนมิตรภาพที่ดี เราก็จะมีอะไรเราก็จะแบ่งแบ่งปันกันนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็จะมีวิสอนวิธีการปลูกชำอะไรมีแนะนำได้ให้ได้หมดครับแม้กระทั่งการดินปลูกครับ
นี่นะครับ มันรวมอยู่ที่กลุ่มนี้หมดแล้ว
ครับ
นะครับ ผมบอกเลยว่ากลุ่มนี้เด็ดจริงนะฮะ
เราบอก ครับเราบอกตั้งแต่วิธีการชำวิธีการปลูกชำสดอะไรอย่างเงี้ยครับ เรามีหมดครับมีสอน
วิธีการชงเราก็บอกนะฮะ
ชง
วิธีการต้มแล้วก็บอกนะครับ
บอกครับ
อ่าแล้วต้องใส่อะไรบ้างอ่าถึงจะรสชาติถึงจะฉ่ำใช่ไหมฮะ
เออ ต้องชงให้เป็นวุ้น
อ่า นะครับผม
นี่ครับ
นี่นะครับ
ก็มาดูกันครับ ฝากเอาไว้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ที่สวนตาเก่งนะครับ
นี่นะครับ
เฟซบุ๊กเราตาเก่งนะครับ หรือว่า
จริงๆแล้วอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าสวนนี้มีครบทุกอย่างครับ
มีครบครับ มีครบครับ
แม้กระทั่งศิลปินนักร้องก็มีนี่ครบที่นี่เลยครับครบครัน
ลอง ครบครับครบครับศิลปินนักร้องครบ วงดนตรีเราครบ
ครบหมดนะครับนะฮะ
ต้อนรับลูกค้าทุกคน ครับ ครับผม
<laughs> ครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ